สวัสดีค่ะพวกเรา Berry Berry ค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวเริ่มจากน้องก่อนเนอะ
สวัสดีค่ะเมจินะคะ
สวัสดีค่ะ ครีมค่ะ
สวัสดีค่ะโมนินค่ะ
สวัสดีค่ะเมเม่ค่ะ
สวัสดีค่ะจีจี้ค่ะ สวัสดีค่ะเชอร์ไมค่ะ สวัสดีค่ะชิชาค่ะ
ค่ะ อ๋อ ตอนนี้นะคะพวกเราก็เป็นไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่นะคะ ก็ฝากพี่ๆติดตามพวกเราด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ วันนี้นะคะพวกเรามีโชว์นะคะ ซึ่งเป็นเพลงล่าสุดซิงเกิลล่าสุดของพวกเรานั่นเองนะคะ ซึ่งได้มาโชว์ที่งานมายาเอ่อมายาทีวีอวอร์ดที่นี่นะคะ เป็นที่แรกค่ะ